เฮ็ดสูตรได้กว่าบาทนี่
สูตรห่อครับ
เฮ้ย
เฮ็ดก็กินเมียงนะครับ
เฮ็ดจังไหนอีกนี่
นี่ครับ
บุ้ยพี่น้องครับเบิ้งครับ เบิ้งพี่น้องครับอ๋อพอพี่พอบาทนี่ ตำหุ้งเมียงบักหุ้งบ่นี่
แม่นครับ
บุ้ยเฮ็ดได้บาทนี่
แคบหมูได้พร้อม
แคบหมูใส่
แม่นครับ
เอาใส่ผักนี่เฮ็ดได้บาทนี่ เข้าปากบ่
เอาปากเลยครับ
เอาดูล่ะ
โอ้
เอาหนึ่งสอง แก้ว สำบายดีพี่น้องบรรเทาทีเข้ารบรักหักแพงพี่น้องครับพระธาตุเชิงชุ่มกูบาน พระตำหนักผู้พ่านคู่เมืองงามด้วยเหลืองหนองหานและตระการปราสาทเพิงสวยสุดสึ่งสาผู้ไทย
โอ้จะต้องนะ
ทินมันในพุทธธรรมและนี่คือคำขวัญของพี่น้องบรรเทาเจ้าจังหวัด
โอ้ยหิวข้าว
สกลนครครับต้อนรับครับตอนพี่น้องก็สู่บรรยากาศของรายการผมเซียงเพ้วเมืองสกลนครกับบรรยากาศเมื่อนี้ทักทายอาจารย์ป่องและผอ.บี้สำบายดีครับผม
จะต้องหิวข้าวไหม
<coughs> เฮ็ดหยังกินครับเมื่อนี้
ฮะ
ยิ้วเขายังแต่ละอย่างนี้เขาก็เลิกเรียนผอ.บี้
ก็พี่บอกเลย
ฮะ
หาคน
อาจารย์ป่องเฮ็ดและแม่โน่ยังมื่อนี่
ตำบักหุ่งครับ
เอาคือจังไหนคือสิอยากตำบักฮวง
อยากแก้ส่วงไหมครับอยากส่วง
เมาสบายนี่
แม่นครับเมื่อคืนไปจานหนักครับเมื่อคืน
นี่ไอ้นอนรับลักไปตี
แม่นครับ
อย่าโหไรเด้อพี่น้องครับใกล้ๆบ้านผมนี่ติดกับบ้านเซียงเพ้วนี่ใกล้ๆทางเขาบ้านมีผับด้วยพี่น้องบาวแดงผับห่างกันว่าพ่อ500 เมตรพี่น้องครับ บ่พ่อโลนะอาจารย์ป่องเนาะ
แม่นครับ
500 เมตรก็ได้เอา300 เมตร
ย่างออกไปเดี๋ยว
ย่างไปกระหอด
แม่นครับ
นะครับอาจารย์ป่องแล้วก็เที่ยวเข้าไปเสมอแล้วเรานะครับพี่ร้อยมหาเซียงเพ้วได้พาไปเที่ยวผับแล้วพี่น้องเด้อนะครับ ห้วยมาพริกมาใส่หลายกำแต่พี่
ฮะโอ้ยมันจัง
เมื่อนี่จะตำสูตรใดตำแบบสูตรลุงหนวดสากใหญ่บ่
บ่ครับมาแม่นครับ
สากสูตรใด
สูตรได้เพิ่มครับ
ใหญ่เพิ่ง
แม่นครับ
ปาดแต่ว่าขอยก็มักสูตรลุงหนวดสากใหญ่ลุงหนวดสากใหญ่บ่ได้มันแซ่บ
แม่นครับ
ใส่บักพริกให้บักพริกนะ ปาดพี่น้องครับ
โอ้
แก้วเอาตำลงไปพุ่นน่ะไอ้ บักพริกจังไงเนี่ย
ฮะ
50บ่
ประมาณนะครับ
50ร้อย
บ่ได้นับนะครับใส่อย่างเดียวครับ
50เป็นร้อยนะบ่แต่คกค้นเพิ่งนะครับปากคกกับเพิ่งครับผม
พ่อ
ใส่ลงไปเลย
หิวข้าวจะปอง
ใจเย็นครับใจเย็น
เอาตำจัดปองตำ
พ่อขาด
ห่วยบ่ทันแหลกง่ายบ่จัน
โอ้ย แรงนะครับแรง
ปวดพอพี่จำ3 เดือนเหรอ
แรงครับนี่ครับ
โอ้ยเสร็จแล้วเหรอมึงเหรอ
นี่ครับ นี่ครับ
เอาใส่ข้าวเบื่อพร้อมที่หัน
บ่ครับ
ไม่หยังหรอ
โอ้ย
แม่นหยัง
อันเนี้ยมันตำแหลกง่ายๆ
เกลือ
ครับ
โอ้อย่าว่าสุรสเด้
ใส่เกลือครับ
เกลือคือเหลี่ยมแท้
โอ้ย
เจ้าใส่สุรสก่อนบ่
เอาเพื่อมันแหลกเนาะ
มีสูตรเพิ่นนี่เนาะโอ้
จะปองหิวข้าว
เอาปรุงบัดนี้ปรุงให้พี่น้องเบิ่งดู
ครับครับ
หิวข้าวแล้วจะปอง
เอายังใส่บัดนี้
ใส่บักนาวครับ
ใส่บักนาวก่อน
นี่ครับ
พี่น้องครับ โอ้ยมือหน่อยๆให้มันกินดีเท่านั้นอีพ่อกูเอ้ย นะครับเบิ่ง ครับผมมาได้แฟนครับเด้อพี่น้องกันสิโอ้ยอยากกินน้ำจันป่องเด้คือดิแซ่บเราพะนะวะมาพี่น้องมาเบิ่ง รสชาติฝีมืออาจารย์ป่องคุณอ่ะ เฮ้ยบีบมันเบิดละเหลือจากน้ำมันสลามือย่ำกินแล้ว
แม่ครับ
พูดนะ เอาพี่น้องครับเบิ้งครับดูเชฟป่องนะครับจะเป็นยังไงบ้างวันนี้นะกับเมนูส้มตำหลังจากแล้วใส่ยังอาจารย์ ใส่บักเลน
ใส่บักเขือเทศแม่นครับบักเขือเทศบักเล่นนะครับครับ
บักเขือเลนบักเทศเนาะ มาถ้าเอิญบักเลนล่าอุบลบักเลน
ครับ
ถ้าหมองเอิญบักเขือเทศ
แม่นครับ
บักกุ้ยเทศ
ฮะ มันยังกว่า
<laughs> เอาบักเลนขึ้นหน่อยเถอะ มีบ่
นี่ครับ
ใส่อีกละใส่อีก
อ๋อที่นู่นไหม
เอาไปล่างบักลาไป เอาไปล่างลูกอะไรมันตกมันล่าง ครับผมพี่น้องครับบรรยากาศครับโอ้โห ดูเชฟป่องนะครับทั้งท่าขีดขูดปากโคกแน่นี่คือสั่งนี่จ้วกมาตีเดือดว่ะ
โอ้ยหาตัวกันเนาะ
เอา มาในตามมาในจานปอง เอาเครื่องปรุงใส่ ครับผมนี่คือน้ำตาล
น้ำตาลปี๊บครับ
ปี๊บ เอ้ย ใส่หลายไปเลยเฮีย
หนึ่งครับหนึ่งช้อนครับพ่อครับ
หนึ่งบ่อ๋อ
แม่ครับผู้คนบ่มักหวานนะครับ
โอเค มามักบานกับมีเนาะ
ครับหวานครับมันหวาน
มามักบานบานเนี่ยผงนัวด้วยบานเนี่ยใส่จักกระสอบ
<laughs> อุ้ยบ่ถึงกับสอบครับช้อนนึงก็พอ
น้ำตาลขวดน้ำตาลขวด เอา
แท่งน้อยก็พอครับ
ปู้ยอย่าว่าจะนอนกับพี่
พอแล้วครับ
เอาไหมเอาไหมหรอ
โอ้ยอย่าว่าไม่เถอะมันลงเบิดเหรอ
เอา อันนี้กระน้ำป้า
น้ำปลาครับ
น้ำปลาเท่าไหร่สามบ่
ครับ
ว่าจะจักแปดดิ
มันเบิดครับ
มันเบิดอ๋อมันเบิดย่านเบิดไปนี่เพราะว่าย่านเข้มหมดนี่
เนี่ยไม่ยานเบิดครับ บ่พยานเบิด ยังหรอ
เอาอันนี้ปลาแหลกมาเนี่ย
ปลาแดกครับ
ใส่จักกระสอบหนึ่ง
ซีกับโอ้ซีซ้อนครับ เว้ย
สอง
โอ้ย
สาม
จักสามกับพ่อละเอาไปมา
สี่ ห้า
โอ้ยสูตรจันปอกนี่สูตรอุบลพี่น้องครับบรรยากาศครับ
จะปองโอ
เอายั่วสโลว์พี่น้องครับเบิ้งครับเบิ้งสีสันครับ
ปอกจะปอง
ครับพี่หนา
เดี๋ยวก่อนครับเอาน้ำตาลอันนี้อยู่ส่วนครับ
โอ้จะปองหิวเขาจะปอง
หิวข้าวแล้วแม่นบ่
ไม่จะแกบ้านจะปอง
เป็นไงเฮีย
ตำแห่นะครับ
เคลื่อนนาอยู่บนหีหมูเถอะบาน
บ่ครับตำให้น้ำตาลเปียมละลายครับกับอันนี้มันละ
ซิมน้ำก่อนบ่สอดมาซิมน้ำลง
แม่นครับ
แตกดีแล้วไป
ได้ครับ
โอ้ยจะบังน้ำจะบังน้ำจะบังน้ำเนี่ย
เออ
เอาลุยวันนี้ลุยลุย หลังจากที่อาจารย์ปองยั่วนำเลยพี่น้องครับโอ้ยเอาล่ะมาไก่ละท้อดีพอ
ครับ
แต่ไหนต่อบันป้า เอาเสียนล่องเอาที่ถนัดอาจารย์เดี๋ยวจะล่มทับอันนั้น
ยำมันไก่ครับ
พี่น้องครับ เอาเสียนใส่พี่น้องครับโอ้ย คักหลายครับ
โอ้ โอ้
อ๋อ
โอ้จะปองยุเขาจะปอง
นิ้วเขาบ่ นะ
พี่น้องครับเบิ้งครับเบิ้งอาจารย์ปองยั่วพี่น้องครับบาดนี้เอ้ย
โอ้ยแดงจึงครึ่งบัด
มันแมนบ่สูบเมียเพิ่งแบบนี้ ว่ามันต่ำบักแตงน้ำลายปันนี่
โอ้ย ผู้ใหญ่เพิ่งก็มีน้ำไหลกันครับ
เตี้ย
นี่ครับ
บ่ได้ใส่หมาย่อเอ้ยหมูย่อบ่
เว้ย หมูย่อ ขาดตลาดครับ
ครับผม เอาซิมเบิ้งบัดนี้ใช้ซ่อน พี่น้องครับเบิ้งครับบัดนี้ เฮ้ย เป็นไงอาจารย์
แซ่บครับ
แก้วเอาเทลงครับพี่น้องครับบัดนี้ครับ ครับผมเทลงเทลงเอา ไอ้ นะครับเบิ้งครับ ปาด แดงเกียงเครื่อง อุ้ยมันเป็นแต่เพชรแต่พี่อย่าว่าแต่ปากคนเด้อรุ่นนี่
หนึ่งพ่อ
ปากโคกกับเพิ่ง
โอ้ย
ตำย่ายเพิ่งนี่
พ่อ พ่อ พ่อครับพ่อ
ยังครับ
ปากแห้งแตกครับพ่อ
ปากแห้งแตกไผ่เตะ
แตกตื้อมอยดิ
ไม่ถ่ายรูปนะพี่น้องครับเบิ้งครับอุ้ย แก้วพี่น้องแก้วแก้วแก้วพุ่นน่ะโอ้คักหลายครับ เรียบร้อยพี่น้องครับโอ้ยเบิ้งสีสมของอาจารย์ปองครับมาเนี่ย โอ้โห ได้การแก้ว
นี่ครับเนี่ยแก้วช่วงครับ
ลุยแม่อาจารย์ปองสวงมาบัดนี้
ช่วงเป็นแต่ช่วงครับผม
เฮ็ดดูเฮ็ดคำดูหน่อยจังได้จังสวงเฮ็ดเบิ้งดู
ครับพ่อครับพ่อครับอันนี้
ฮะ
เครื่องพงายพอเด้อ
โอ้ยพอแล้วบ่กินดอก
พ่อจิ้มพ่อ
บ่ต้องตักให้พ่อถ้าพ่อบ่กิน
พ่อ
พ่อบ่อยากว่าแสบปาก
จ๋า
ปากเป็นก้างเส้นเหล่าขาวอะไรผลมาขึ้น เฮ็ดอะไรอาจารย์ปองเฮ็ดสูตรได้กว่าบาทนี่
สูตรห่อครับ
ฮะ
เฮ็ดก็กินเมียงนะครับ
เฮ็ดจังไหนอีกนี่
นี่ครับ
บุ้ยพี่น้องครับเบิ้งครับ เบิ้งพี่น้องครับอ๋อพอพี่พ่อบาทนี่ ตำหุ้งเมียงบักหุ้งบ่นี่
แม่นครับ
บุ้ยเฮ็ดได้บาทนี่
แคบหมูได้พร้อมมัน
แค่โบใส่
แม่นครับ
เอาใส่ผ้านี่เฮ็ดได้บาทนี่
ฮะ
เข้าปากบ่
เอาปากเลยครับบัดนี้
เอาดูล่ะ
โอ้
เอาหนึ่งสอง แก้ว ปาดพออได้บาทนี่ โอ้ยโอ้ยน้ำลายแตกได้พี่น้องเอ้ย เอ้าปีเตอร์มาใส่หันบาทนี่ ห้วย มันจะบ้านอะไรใส่ละพี่
ไม่ได้ซื้อลูกศิษย์ครับ
ซื้อลูกสิ้น
เขาเพชรยังกินเลยนี่ครับ
ลาบมั่วโอ้ยตำบักหุ่ง
โอ้กินแล้วกันนะเสนอนี่เล่นลูกศิษย์ครับพี่น้องครับว่านี่ครับ
บุ้ย ฮัลโหลปีเตอร์ how are you
43 years old
คอยถามว่าเจ้าสบายดีคอยถามอายุเจ้า how old are you How old are you จักปีละเจ้า
43 43
43
years old
จะช่วย
ขึ้นอย่ารุดนี้หน่อย
เอาลูกศิษย์มากินน้ำแน่นี่เอา
เอาแม่เอาแม่
ครับโอ้ครับครับ
ไปปีเตอร์ไปนั่งคุณนั่งราคาผมเจ้านั่งราคาคนผมนั่งราคาผมก่อนมันไก่หมดบ่
ไม่นะ ไม่นะ
อย่ามาอย่ามาอย่ามา
อันนี้พี่
นั่ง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 
โอ้ย เดี๋ยวลุกขึ้นดูละ มายืนที่ไหมยืนที่ไหมดูห่วยมันปลอดภัยป่ะอย่างนี้
ยัง
คือถ้าแป้งสิบาททั้งใส่สโลงบาทมึงเจอป่ะบาทนี่ มีกระบะ
มันมีอะไร
ฮะ มันเป็นพม่าตัวเจ้า
ไม่ใช่ครับ
เอาคือแต่งตัวขึ้นพูดอ่ะ เอา
สโลว์ครับ
แต่ก็ตามสร้างสิเป็นก็คอยปลอดภัยป้าผู้สาว สวัสดีค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ป้าดมาพงงามแต่ละ ท่านเนี่ยไอ้งามพวกเจ้าไอ้ใบดำหน้าเด้อ
เฮ็ดยังไง
ใส่ไถหน้าอย่างเดียว
ไปนะ
บัดอีหาอยู่เพื่อนมาขี่ไล่ท่านเนาะนางเตบเสียบอยู่ เอานั่ง
มาแล้วครับพี่น้องครับ เอิญพี่น้องแล้วกินตำบักหุ่งกันครับก็ลูกศิษย์ครับ
ครับผมครับผมเอาลุยครับอย่ามาให้ปีเตอร์เขาแนะนำซ่อนนะผมดูเบิ้งเมียงมาคุ้งพี่น้องครับผม บรรยากาศพี่น้องครับ ยันปอง
ครับ
เอาคำยังไงเบิ้งนะ
นี่ครับ
ปาด ปีเตอร์เห็นหมดอาจารย์ปองเห็นหมดป้าพี่น้องครับเบิ้งคำนี้ครับผม ช้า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 นะฮะโอ้โหดูครับพี่น้องครับ ดูคำนี้จากอาจารย์ปองครับผม เอ้ย น้ำยศสดสดสดป้า โอ้ย สะอ่อนเนี่ยอาจารย์ปองเอ้ยกินได้ของเจ้าละเอ้ยเห็นเมื่อกี้เมื่อบานเมื่อกี้เขาบ่แซ่บบ่ไปเกี่ยวเขา มาไอ้เนี่ยแคบตีเอาคือทาเนี่ยนะเบาเครื่องดอกเบาน้ำดินี่
ลงครับ
โอ้ยจะ โอ้จะข้ายำอยู่โอ้ยกะบ่ว่าจังไหนเนาะเห็นบุบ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 อยู่เว้ย
เต็มปากอยู่
ครับผมแซ่บว่าพีเตอร์
สุดยอดเลยครับ
ครับผม
very good
ป้า พอบี้เด้ แซ่บป่ะลูก อุ้ยเอาเอิดแฟนคลับได้พี่น้องแล้ว มาคงหมากหนึ่งบ่ถือน้ำจัดป่องเนอะอยู่ยุโรปนั่น
ครับ
ผมเคยไปตอนผมไปช็อปกับพี่สาวกับพี่ใจ ตอนอยู่เมืองไอฮอฟเวนประเทศเนเธอร์แลนด์เพื่อนพาไปช็อปไปซื้อของ มะเขือ3หน่วยน่ะ2 3หน่วยละประมาณ2 ยูโร2หน่วยน่ะ3หน่วยน่ะ2 ยูโรนักบาท80 บาทละนั่น
ครับ
มะคุงหน่วยซ้ำกระปั้นนี่
นั่นเนี่ย
ซ้ำแขนเจ้านี่8 ยูโร
8 ยูโร
300โอ้ย แต่เขาจะได้ตำเขาเอิ้นตำแล้วก็ตำหัวหอมตำแล้วก็ตำกะหล่ำหัวใหญ่หอมหัวใหญ่บ่กินเขาจำว่าได้พี่สาวไป
ครับ
มันกินดีแล้วอยู่บนเนาะ แต่กับปลาร้าบ้านเฮากับเขาขายหลายอยู่พี่น้องครับผมนะครับพี่ใจทั้งเมืองไอฮอฟเวนประเทศเนเธอร์แลนด์ทั้งพี่ใจพี่มุกพี่สาวทั้งปุ่นพี่ก้อยทั้งเมืองเนเธอร์แลนด์ครับทั้งกรุงเฮกเข้านะครับทั้งแม่สุทั้งแม่สุนะครับทั้งปุ่นนะครับเอาดูแลสุขภาพพี่น้องทั้งยุโรปครับแล้วก็พี่น้องพี่
เจ้านี่สุดยอดเด้ออาจารย์เด้อ
สุดยอดนะปีกล้วยตัวไอ้
ไปรอบโลกเจ้าน่ะ
รอบโลกนี่ว่ารอบอย่าว่ารอบโลกนะเป้าไอ้พอบี้ แล้วก็พูดนะเอิ้น ปลาเอิ้นปลาอ่อนไม่กินทุกคนปลาอ่อนแล้วปลาอ่อนปลาอ่อนแล้วปลาอ่อนทั้งสตุตการ์ดเยอรมันเร็ว อุ้ยนะครับทั้งปลาอ่อนทั้งปลาจ่อยทั้งป่าตะวันทั้งกำไฟเยอรมันปลามือพึ่งปลาวีทั้งเซาแทมตันนะครับว่าจะเป็นพี่นะครับ พี่เทียนนะครับ พี่ลำเทียนพี่เทียนแล้วก็กำไฟทั้งนะครับพี่สมใจนะครับพี่สายแล้วก็พี่ผู้ละทั้งอเมริกา
USA
USA ครับผมนะครับว่าเป็นพี่อรสาพร้อมทีมงานเด้อแล้วก็ทีมงานทั้ง ย่ายกรอบทั้งเดนมาร์ก หลายประเทศพี่น้อง FC แรงบอลพี่น้องอยู่ประเทศใดรายงานตัวด้วยนะครับเด้อเมื่อหนาจังสิไลซื้อถือกว่าจะเป็นอาเคนทั้งฝรั่งเศสนะครับบงชูกมงตะเลบูนะครับ นะครับทั้งใดพี่น้อง FC อยู่เมืองนอกอยู่ประเทศใดพี่น้องพยายามคอมเมนต์มาผมเสียงเพ้วอ่านแล้วผมจำได้ตัว อ่านแล้วจำได้นะครับสิมาถามพี่ทำหนอกเข้าหลายหมองบอลหลายประเทศเนาะพี่น้องทั้งเมืองลาวพร้อมเด้อ FC เมืองลาวนะเจ้า ทั้งหลายประเทศหลายหมองบอลกับพี่น้องครับมามีโอกาสมาเมืองไทยนะครับกลับมาบ้านเฮาโควิดซ่ามาเยี่ยมยามถามข่าวหน้าผมเสียงเพ้วเมืองโซนฮอนมากินตำบักหุ่งมากินต้มไก่ไส้ใบบักเขียนน้ำกันนะครับแล้วเรานี่ตัวนี้ยินข่าวไอ้ไส้สิมายาม
เพื่อครับ
ไอ้เหลือ
เหลืออะไร
เฟืองมกจก
อ๋อครับ
มันนี่เศร้าแปดไอ้เหลือสิมาอยากที่จริงนั่นเศร้าหกแต่ว่าอาจจะสีเบิ่งก่อน
ครับ
ว่าสิได้มือได้ให้ไอ้เพื่อน
อ๋อครับ
นะครับไอ้ไส้สิมาอยากไอ้เหลือเฟืองมกจกกับน้องมิกลูกไส้สุดรอเล่านะครับบี้จะได้ปะทะกับน้องมิกเด้อ ลูกไส้ลุงเหลือ ครับผมเอาปีเตอร์ก็บอกกินเหรอ
ว่าอิ่มเลยครับ
เยี่ยมเหรอ
ครับผม
ไม่หนีแม่บักบี้แม่มันตันทางคนอย่างนี้บ่บักบี้หนีมันตันทางปีเตอร์เจ้ามานั่งก่อนที่ถามนี่ห้วย เพชรคักทว่าเมื่อกี้นี่ กินน้ำเลยเตี๋ย จันป่องก็บ่เพชรน้ำมูสัน
โอ้ยผู้ตำเนาะผู้ตำเอง
เจ้าใส่ยาพิษพอเบียนวะนี่
ฮะ
ฮะ
อย่าปาก
นานมนึงไห้ล่ะมนึงไห้ล่ะ
อย่าปากนี่มาอย่าปาก
พี่น้องครับเบิ้งคำนี้จากจันป่องครับโอ้ยอีหลีบ่จันป่องให้เบิ้งในข้างในเมียงในของเมื่อกี้บ่ได้เบิ้งครับ
แม่ครับ ข้างในมีหมกหุ้งดำหมกหุ้งครับลูกชิ้นครับ ห่อเข้าไปนะครับ
ครับผม เอาลุยจันป่องลุยลุยบรรยากาศย่ำคำหลังจากที่ผอ.บีเลิกเรียนพี่น้องครับผมนะครับตอนนี้เขาก็มีแมวมองพี่น้องครับผมเบิ้งเข้าครับผมแมวมองเขามาได้มือนี่คุณนะเห็นป่ะคุณนะ แมว แมวส้มข้วยเห็นหยังวะส้มข้วยนี่วะ กินปีเตอร์กินไว้ตั้งเปียกละมือนี่ สองแล้ว
ครับผม
สองเปียกหรือสองขวดใหญ่
สองเป็กครับ
สองเปียก เฮ้ยอ่ะพี่น้องครับบรรยากาศย่างความหลังจากที่ผอ.บีเรียกเข้ามาเห็ดกับเขากับน้ำนะครับแก่สวมขึ้นอาจารย์ป่องร้อยไปเที่ยวเมื่อคืนนี่เบิร์ดหลายเติบบ่
เติบนึง
เงินเกี่ยวเขาเป็นเบิร์ดละเตี้ย
นะมอแล้วครับมอแล้ว
ฮะ มาแล้ว กินได้หลายอยู่พอ เข้ารับเราไปดีดีเพราะเราบ่รับบ่ส่วนเทีย ไปใส่มือแรง
อ๋อ ฮะ
ไปอีบ่
มันน่าจะไปผุดอ่ะ
ไปใส่
ท่องดาวครับ
ซองดาวส่องดาวส่องฟ้า ไปหาอาจารย์ดำอาจารย์เดชาวงทองเนาะผู้ประพันธ์เพลงอ่ะพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้คงเสียบลาภาจากแฟนคลับแค่เพียงเท่านี้พอกับไปมื้อหน้าสิเป็นเมนูหยังขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องเท่าชาวอีสานพัฒถิ่นหากินไกลบ้านทุกๆพื้นที่ทุกๆประเทศทุกๆจังหวัดพี่น้องเด้อสู้ๆครับ ขอให้ปลอดโรคปลอดภัยอยู่ดีสบายขอบคุณหลายสบายดีพี่น้องครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเพชรบ้างอาจารย์ปอง ที่หนึ่งเลยแก้ว
ฮะ ครับ